สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บหน่อไม้กันนะคะ
ที่ไหนแม่
ที่ข้างถนนค่ะ
นี่โอ้โห
อำเภอสังขะ
ได้แล้วนะครับเนี่ย
ตำบลกระเทียมโอ้เยอะเลย
ไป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 เก็บเด้อ ไหนๆเก็บไง หน่อไม้อะไรกิมกิมซุงบ่
ไผ่หวาน
ไผ่หวานนะครับ โอ้นี่นะครับ
เยอะแยะเลย
อะไรนะพันธุ์อะไรนะ
กิมซุงค่ะ
เออ
อ๋อกิมซุงพันกิมซุง
หรือว่าเขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งคือไผ่แล้งลืมตรงใช่ไหม ไผ่แล้งลืมตรง เอาละพี่เก็บมาดูเลย
เยอะมากเลยเนี่ยเลย
เออเนี่ยเก็บให้ดูหน่อยไม่ใช่โชว์ให้ดู <laughs> นายไม่ได้
โนขนมจะมัน
ไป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 
ไปดูฝั่งโน้น
ไปไปไปเก็บนะไปไปเก็บให้เพื่อนๆดูหน่อย
หนูเจอแล้วหนูเจอแล้ว
ทางโน้นค่ะมามาทางนี้มา
นี่หนูเจอทางนู้น
มานี่มานี่กันมา เก็บให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ทั้ง
โน่นโน่น
ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
หักเลยก็ได้ทำไม
วันนี้นะครับมา
มือดึงเลยก็ได้จะตัดยาก
ชมกับบรรยากาศบ้านๆเรานะครับ วันนี้
ตัดยากมากดึง
มือดึงเลยจ้ะ มาใจแรงเลย โอ้ หมดแรงแล้ว
โอ้ยมันตัดยากมากเลยนะ
โอ้ย
ดึงง่ายกว่า
โอ้ โอ้พระเจ้าโอ้ยพระเจ้าจอร์จโอ้โหได้แล้วครับตอนนี้
ไม่ตาตัดดีกว่า
นี่ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ แค่กี่กอครับเนี่ย กี่กอเนี่ย
สามสี่กอห้ากอ
สามสี่กอเองเต็มนะครับ เต็มตะกร้าเลย ถ้าคิดว่าเราจะปลูกกินก็ สักสองกอกำลังพอดีครับเนาะ
สาม
สามกอใช่ไหม
อืม ตอนนั้นที่บ้านเรามาสามกอย เกือบเต็มตะกร้าเนี่ย
โอ้ มีอีกไหมมีอีกไหม
เพิ่งเก็บไปไม่กี่วัน
แต่ว่ามันขึ้นดกมากเลยเนาะ
นี่เก็บสองรอบสามรอบแล้ว
โอ้
เก็บตั้งแต่วันแรก
มีอีกไหมมีอีกไหม
เดินดูตรงนี้ก่อน
ไปไปเดินดู
นี่หนูเจอทางนู้นนี่คืออะไรอ่ะ
ไหนจะทางไหนคะ
เจอยัง
พี่ไม่เข้าใจนะแมงอะไรอ่ะ
ว่านี่คือ
นี่เป็นเพลี้ยค่ะเพลี้ยแป้ง
แป้งเป็นไร
นี่เป็นเพลี้ยแป้ง ไป
กินได้ไหม
นี่ ไหนเจอไหม เอาให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
หักเลย
นี่นะครับ
กำลังอร่อยขนาดนี้
บรรยากาศเผื่อใครหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ต่างถิ่นในเมืองหลวงเนาะ ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะจะได้หายคิดถึงบ้านไปพลางๆนะครับ
บรรยากาศหนาวหนาว
หนาวๆเนี่ยหนาวนะครับเนี่ย
หนาวสุดเลยครับ
ตอนนี้บรรยากาศกี่โมงครับเที่ยงเนาะเที่ยงกว่าเนาะ
ตอนนี้เที่ยง
เที่ยงครับ
เกือบบ่ายโมงฮะ อ๋อเด็กจะรบนี่ปีดำเอง
นู่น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 ถ่ายได้เยอะเป็นใจเลยเห็นไหม โอ้
ก้านยาว
ก้านยาว <laughs> นี่นะครับเนี่ยเห็นไหม
มี มีด้วยอ่ะหน่อไม้ก้านยาว
มีแต่ทุเรียนนะ อาตีเดี๋ยวก่อนมา ได้ยัง
ยังไงของ
โอ้
ขี้หนู
ไหน
ที่
อันเล็กหรือเปล่า
ยาย
เออนะเออเออพี่ไมค์เก่งเลยวะ
เอาไม่ใส่ตะกร้า ฆ่ากันเนอะ
ยังไง
เอ้ย วิธีการสับหน่อไม้ที่ถูกต้องนะครับคือการนั่งนั่งให้ได้องศาสี่สิบห้าองศาแล้วก็ฟันที่หัวนะครับฟันปลายก่อนแล้วก็ฟันกลางนะครับแล้วก็ฟันข้างล่างแล้วก็ฟันข้างล่างนะครับ
แม่มึงไปตรงไกลเลยอ่ะ
เออ แล้วก็ดึงดึงนะครับโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ได้น้อยเลย
มันหักเลย
หักนะครับ
มันน้อยเลย
โอเค
หัด
ไปไปลาเพื่อนไป เดี๋ยวไปลาตรงไหนไหนตะกร้าอยู่นะเมื่อกี้อยู่ไหน
มันจะกลาย
ไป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 ลาตรงตรงตะกร้าไป เป็นบรรยากาศบ้านๆนะครับถ่ายมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับ นู่น ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้น
บ้านโมบี ซัล แล้วกูดาอานุ
ครับ
เอดะ กระตรองนำมุตรัง ได้ปลา
มาดิ
ประมาณสิบห้าโลมั้ง
โอ
จอน้ จอนตุ
มามาตรงนี้มาตรงนี้มา
ที่นานั่นแหละ
มาตรงนี้มาสว่างสว่างเลย วันนี้นะครับเอาบรรยากาศการเก็บหน่อไม้มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ นี่วันนี้ มา ลาเพื่อนไปมานะครับ กับบรรยากาศบ้านๆของเราหลวงปู่ตัวหน้าเหรอ ไหนวะ โยตะไหนมาไหน ตะกร้าตะกร้าตะกร้า เอาให้เพื่อนๆดูหน่อยตะกร้าหน่อย เอาละตีลาไปเลย มา
ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้นะคะหน่อไม้ ได้เยอะมากเลย
เยอะมากเลย
อย่าลืมกดตามช่อง ratreehero ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เอาหามไป